เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมอีกแล้วนะครับ Darkness นะครับ โอเค เราจะมา เนื่องจากห่างหายไปนานนะครับ puzzle ก็ไม่ได้แก้สักอันนะฮะ วันนี้เราจะมาแก้ puzzle ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่สามยันหกเลยนะครับ สี่อันรวดนะฮะ ก็ puzzle พวกนี้เนี่ยจะใช้เอ่อ เรียกว่าไงสิ่งที่เขาให้มานะครับเนี่ยไอ้พวกคลิปพวกเนี้ยเออ เขาแจกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดจะมีของวันหนึ่งนะที่เขาใบ้เป็นรูปนะฮะซึ่ง โอเค อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ ก่อนที่จะทำ puzzle แต่ละอันได้เนี่ยต้องเคลียร์ quest ด้วยนะครับ ซึ่งผมว่าหลายคนก็เคลียร์นะฮะด้วยการปั๊มแต้มด่านเอาตัวนะฮะ โอเค เริ่มที่ด่านสามกันก่อนเลยนะครับ อืม เริ่มจากจุดแรกแล้วกันนะครับ ก็คือ อ่ะจุดที่หนึ่งนี้นะ มันวนมาทางนี้เนาะ วนขวาจนจบตรงนี้นะแปดช่องพอดีนะ จุดแรกคือ ขึ้นครับ ต่อมาก็ขึ้น ขวา ขวา แล้วก็ลง อันนี้คือ คำตอบของ เอ่อ part สามนะครับ เออ ของวันที่สามนะครับ ใช้อ่าของอันที่ห้านะ คำตอบเนี่ยอยู่ในสถานที่ที่เกี่ยวข้อง เอ่อ something to do with the place to which the mysterious card lead มันอยู่ในไอ้ card lead อะ mysterious card นี่ มันเป็น อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ครับ มันอยู่ตรงเนี้ย น่าจะเป็นคำตรงนี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน โอเค แต่ก็ช่างมันดีกว่า เราได้ที่ถูกต้องละ อ่ะผมใส่ไปแล้ว อ้าว ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น ขวา ขวาลง ปิ้ง วิ่ง เรียบร้อยครับ รอเน็ตนิดนึงนะครับ เพราะว่าพอดีเน็ตช้านะครับ อ่ะ หมุนสองรอบเลย โอเคครับ puzzle ที่สามจบแล้วนะฮะ ต่อไป puzzle ที่สี่นะครับ puzzle ของวันที่สี่ก็แน่นอนครับ ห้าพัน point หกวันหลังจาก เอ่อ Dragon Valley Over Following Energy to อ่ะผมไม่รู้รหัสนี่คืออะไรนะ มันมีทุกอันเลยไอ้รหัสเนี่ย แต่มันไม่เหมือนกันด้วยนะ ผู้หญิงห้าคนนะครับ ที่โปรไฟล์เนี่ยจูบกับ เอ่อมิเลียมที่ปากนะฮะ รหัสตามนี้ หญิงห้าคนก็เหมือนกัน หญิงห้าคน อันนี้หกวัน เมื่อกี้หญิงห้าคน โอเค ช่างมันแล้วกัน ต่อมา puzzle ที่สี่ครับ ก็ นำทางไปสู่คำใบ้นะครับ หกวันหลังจากที่ Twin Ponytail อาสวัส the Dragon Valley อ่านถูกอ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะครับ เพราะว่า จริงๆผมก็แปลงูปลาปลาเหมือนกัน แต่ก็พอถูๆไถๆนะครับ ไม่ได้เก่งขนาดนั้น อ่าไอ้ลืมบอกซ้ายลงขวาขวา ขึ้น ก็ซ้าย โอ้ผมใส่แบบเร็วนะครับ เดี๋ยว เราให้สักห้าวิแล้วกันครับ ตามนี้นะ อ่า ซ้ายลงขวาขวาขึ้นซ้ายนะครับ Attempt to solve puzzle เรียบร้อย puzzle ที่สี่เรียบร้อยนะครับ ต่อไป puzzle ที่ห้านะครับ ใช้ ห้าพัน point นะครับ แล้วก็ อืม อยู่ที่ Iron Plate เป็นผู้หญิง ผู้หญิงที่ใส่ Iron Plate แล้วผมจะออกมาทำไมเนี่ย เป็นคนที่ใส่ Iron Plate นะครับ Iron Plate ก็เป็นอันนี้นะเนี่ย Iron Plate ก็น่าจะเป็น โอ้ย โอ้โห เสียงดังเชีย เนี่ยก็เป็น Persona A B C D นะครับ F M อันนี้เป็นโค้ดปะเนี่ย ผมว่ามันคุ้นๆนะ เหมือนโค้ดเลยอะ เดี๋ยวผมลองใส่อันนี้ให้ดูแล้วกัน โค้ด ผมไม่แน่ใจนะว่ามันใช่หรือเปล่า แต่มันเหมือนจะใช่เนาะ โอเค อันนี้คือคำตอบที่หนึ่งเหรอ ถ้าเราดูจากรูปก็คือ อันนี้มันแปดช่องเลยปะ ห้า ไม่สิ มันเกินเนาะ ถ้าบีบจากขวาไปซ้ายก็ ก็ไม่เหมือนกันนะ มันไม่ถึงห้าช่องเนาะ อันนี้ผมมาลองดูนะว่าเขาแก้ยังไงนะ เออ มันคือ มันคือซ้ายเหรอ สมมติจุดเริ่มต้นมี มีเจ็ดช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด ช่องเจ็ดเขาจบตรงนี้นะ เพราะว่าช่อง ช่องสามกับสี่มันโคตรเบียด มันอยู่ตรงนี้นะ ก็ช่องห้ากลายเป็นช่องนี้ เดี๋ยวเรามาแก้ปริศนาสิ มันคือ Persona A เนี่ยไม่ได้อยู่ที่เดิมนะ Persona A ก็ถูกย้าย Persona A น่าจะเป็นคนนี้ ช่างมันแล้วกัน คำตอบที่ถูกมักจะไปทางขวา ทาง เอ่อ ทางขวา คำตอบที่ถูกจะบวกเลขของตรงลงแล้วก็ขึ้น ใช่ปะ equal นี่บวกปะ ลบหรือบวกนี่แหละ เอ่อ เลขเนี่ยจะไปทาง เอ่อ ซ้าย คำตอบที่ถูกก็คือหนึ่ง หรือมากกว่าเลขของ เอ่อ ขึ้นนะครับ สี่ ซิมโบลของคำตอบน่ะอยู่ เอ้ย คล้ายๆกับซ้ายหรือไม่ก็ลง อ๋อ มันเป็นตัวเลขเหรอ มันเป็นตัวเลขใช่ปะ มีแค่หนึ่งอันที่เป็น เอ่อ เรียกว่าไง แบบที่ถูกอะ Follow the line บีบซ้ายขึ้นลง อันนี้น่าจะเป็นโค้ดเอาไว้ใส่นะ ไม่รู้ได้อะไรนะ โอเค มาช่างมันเถอะ เรามาแก้เลย อันนี้เป็น puzzle ที่เท่าไหร่นะ ที่ห้าปะ ใช่ มีเจ็ดช่องนะครับ โอเค ตามผมมาเลยนะครับ ก็คือขวา ซ้าย ขึ้น ซ้าย ลง ขวา แล้วก็ขวา อันนี้เป็น puzzle ที่ถูกนะครับ ก็คือ เธอเนี่ย เอ่อ มีหาง แล้วก็มีอะไรสักอย่างหวานๆ เอ่อ เอ่อ ขาวๆ สวยๆอ่ะ เราดูตาม subscription นะครับ มันจะช่วยได้มากเกี่ยวกับปริศนานี้ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูสักแป๊บหนึ่งนะ คนที่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นมิเรียมนะครับ แต่ แต่มิเรียมคือคนไหนล่ะ เธอมีหาง ถ้ามันเป็นชุดตัวเลขจริง แสดงว่าสอง สองเลขนี้มันเหมือนกัน แต่ว่าช่างมันดีกว่านะ เพราะว่าเราทำเสร็จแล้วนะ เรียบร้อยครับ อ่ะ ผมไม่ได้กดติ๊กอีกแล้ว โอเคนะ เป็นการทวนครับ ก็คือซ้ายขึ้น เอ้ย ทุย ขออภัยครับ ซ้ายขวา ขึ้น ซ้าย ลง ขวา ขวา แป๊บ แป๊บ เรียบร้อยครับ ส่งเลย attempt to solve puzzle เรียบร้อยครับ เอาจริงป่ะมัน คือ puzzle เนี่ยมันจะต้องอ่านสิ่งที่เขาให้มา แล้วก็บางอย่างเนี่ยมันอยู่ในเนื้อเรื่องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อ่านเนื้อเรื่องด้วยนะฮะ อ่านเนื้อเรื่องไม่พอต้องดู puzzle ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นคำใบ้จริงๆนะครับ สำหรับคนที่อยากแก้ puzzle นะฮะ เนี่ย อย่างนี้มันเป็นชุดตัวเลขเห็นไหมเนี่ย แล้วมันมีแปดช่องนะครับ นี่ช่องที่แปดนะฮะ เห็นไหม มันไม่เหมือนกันนะครับ อ่า เอส พี ดับเบิลยู สอง สาม เอ็ม สี่เหลี่ยมก็คือไม่รู้นะครับ Solid Q หนึ่งใช่ไหม สมมติ S คือสิบเก้านะฮะ P คือสิบหก W คือสองสาม M คือสิบสาม คำตอบมันจะเป็นอะไรถ้าสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจะคืออะไร มันอยู่ อันนี้ปะ T T S T T S บวก S T S V มัน มันคูณหรือมันบวกวะ T T S ไม่มี T ด้วยซ้ำ สิบเก้า สอง เอ่อ M W ไม่ใช่ โอเค เป็นว่าเราอย่าปวดหัวกันเลยดีกว่าครับ เรามาแก้เลยดีกว่า โอเค อันแรกก็คือลงนะฮะ เนี่ยตาม ไม่รู้ตามลูกศรเปล่า แต่อันที่หนึ่งคือลง อ่า อันที่สองเปลี่ยนโจทย์นะครับ อันที่สองก็คือขึ้นนะฮะ ไม่ตามลูกศรเลยฮะ อันที่สามก็คือลงนะครับ แล้วก็สี่ขวา ห้าลง หกซ้าย เจ็ดลง แล้วก็แปดซ้ายนะครับ อันนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นะฮะ แต่ข้อนี้ได้ตั๋วสามใบนะ ตั๋วแดงอ่ะ ผมว่าดีนะ แล้วก็กด attempt to solve puzzle นะครับ เรียบร้อย ครบแล้วครับ อ่า puzzle ทั้ง อ่า เจ็ด เอ้ย หกวันสิ แล้วก็มันจะเปลี่ยนใน สิบสี่ วันนะ เพราะฉะนั้นรีบๆนะฮะ อันที่หนึ่งกับอันที่สองผมเคยเฉลยไปแล้วนะครับ ไปดูในช่องได้นะครับ ส่วน สาม สี่ ห้า หก ก็รวมคลิปนี้ไปเลยนะครับ มัดรวมเป็น รวบยอดรวบยอด โอเคครับ วันนี้ก็คงหมดเพียงเท่านี้แหละมั้ง เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างตู้นี้อยู่ยาวนะครับ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ วันได้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้เหลือ สามสิบเอ็ด วันนะ ผมสุ่มครบแล้วนะ แต่ว่าได้ตัวหลุดเลทนะครับ ก็คือได้ตัวนอกตู้นั่นเอง แต่ก็ไม่เสียใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมว่ามันก็ควรจะออกนอกตู้อยู่แล้ว เพราะว่ามันมีตั้งสามตัว ถ้าจะให้เลทออกครบทั้งสามตัวก็คงยากนะฮะ โอเค เอ่อ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวข้างหน้าบ้างแล้วกัน เพราะว่าใช้ทีนี้เบื่อละ ใครดี ตัวที่ทุกคนไม่เคยเห็นเนาะ มันก็ไม่มีป่ะ เอ่อ ตัวที่ทุกคนไม่เคยเห็นนะ หุ่นยนต์นะ ไม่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 เอาหุ่นยนต์ เราต้องเอาสาวงามเท่านั้น อันนี้ไหม ผมไม่เคยเอาพวกนี้ขึ้นเลยเนาะ เอา เมโมเซลไปแล้วกัน โอเค เอาละครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์นะ กด Subscribe นะครับ ถ้าใจได้ยินกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผม โอเค นี่กันนานแล้วนะ อ่า แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปนานอีกแล้ว ก็เอาคลิปนี้มาทดแทนแล้วกันนะครับ เป็นการแก้ puzzle ไปในตัวนะครับผม ก็เหลือแค่สิบเจ็ดวันนะครับรีบไปใส่กันนะครับผม สำหรับวันนี้ see you ครับผม ไปละ บ๊ายบาย วันนี้มาเร็วนิดนึงเพราะว่าก็ยิ่งรีบๆอยู่นะครับ